ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุูสูคนยินดีตอนหับเข้าสู่ซ่องตาสตูดิโอนาอพี่น้องเนาะมาเบ่งหลด,ดไฟข้นส่งสินค้าคามประเทศนาอพี่น้องเนาะจากลาวเข้าไปสู่ประเทศจีนนาอพี่น้องเนาะเอามาเบ่งนำกันว่ามือหนึ่งนี่สามารถ ค้นส่งเขามันมีหน่อยหรือว,ว่าหลายเนอพี่หนองเนาะเบิ่งนำกันเดอพี่หนองเน้ะเอามาเบิง่ง ความสะดวกความสบายในการขนส่งระหว,ว่างลาวขนส่งเขาไปประเทศจีนแล้วก็เอาเครื่องออกมาจากประเทศจีนลงมาสู่ประเทศลาวเนาะพี่น้องมันมีความสะดวกสบายดีขึ้นกว่าเก่าบ่าระวางใส่รหลไฟกับใส่รหลดบรรทุกเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องก็มีหลายนาะพี่น้องเนาะที่ว่าอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ยังมีหลายอย่างยังบ่กท่านได้ขนส่งเข้าไปบางอย่างก็ได้ได้ขนส่งออกมาจากประเทศจีนเนาะพี่น,อนอ้องเนาะมารอ มาล่อเสียภาษีบอ่อหรือว่าแนวใดเขากลับบง่งพี่นอ้องยังมีภาษีเขามากวดเบิงเครืองน้ำแนตามที่เขาได้เห็นอยู่นี่เนาะพี่นอ้นองเนาะนี่ก็คือสถา,านีบอ่อเต็นเนาะพี่นอ้นองเนาะถ้าว่าผูดได้เเขามาหับสมแล้ว ขอให้กดติดตามและก็กดแชร์ให้ในเดอพี่น้องเดอร์เอาคลิปนี้ขอจบไวแต่เท่านี้ก่อนเดอพี่น้องเดอขอขอบใจในการที่เข้ามาหับชม